ครับวันนี้จะมารีวิว รางน้ำ พี วี ซี นะครับ หาซื้อได้ที่ Home Mart Home Pro ได้นะครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับซ้ายหรือขวาหรือเรียบนะครับ อันนี้ผม ซื้อมานะครับ แล้วก็มีท่อน้ำมาดูนะครับว่าประกอบยังไงนะครับ มีข้อต่อด้วยนะครับ นี่ครับเป็นข้องอที่จะยึดนะครับ อันนี้เนี่ยตกชิ้นละ สี่สิบ กว่าบาทนะครับจำจำไม่ได้นะครับ ก็มีสกรูนะครับ ไว้ยึดนะครับ นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้คอยึดแล้วก็จะมี <coughs> accessory อันนี้อีกนะครับ เป็นฝาปิดขายเป็นคู่นะครับ ปิดหน้าปิดท้ายนะครับ พอปิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงรางตรงเนี้ย เราก็จะปิดหัวท้ายและตรงรางเนี่ยมันจะมี รูซ้ายรูขวาเนี่ยนะครับท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ ดูว่าบ้านเรามันเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> และอีกอันนึงก็จะเป็นข้อต่อเนี่ยนะครับ ผมเอาข้อ สามนิ้วนะครับ ข้องอเพื่อจะ ให้เป็นรูน้ำทิ้งลงมานะครับ อ่า อันนี้ผมตอนแรก อ่า คนขาย แนะนำว่าให้ใช้ท่อสามนิ้วไปเลย แต่ผมไปดูราคาท่อสามนิ้วมันแพง ผมก็เลยใช้วิธีการ ลดเอาสามนิ้วมาเหลือสองนิ้วนะครับ ใช้ข้อลด แล้วก็จะไปซื้อท่อสองนิ้ว ซึ่งราคามันถูกกว่ามาใส่ฮะ โอเค และทีนี้ อันไหนอีกอันหนึ่งอ๋อ อันนี้นะครับ ก็จะไว้ยึด ยึด เอ่อ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ติดกับผนังบ้านของเรานั่นเอง นะครับ ไปดูวิธีการประกอบกันครับ นะครับ ติดเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ พอดีผมทำคนเดียวมันเลย ถ่ายคลิปตอนที่อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ หลังคาบ้านไอ้นะครับ และชายคาบ้านมันก็จะ เนี่ยพอดีเลยนะครับ เราต้องวัดด้วยนะว่ามันยาวมาเท่าไหร่ นะครับ โอเค อันนี้ผมจะติดอันนี้นะครับ แล้วก็ ยาวไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนที่ติดเสร็จก็แล้วกันนะครับทำคนเดียวมัน ไม่ถนัดถ่ายไปด้วยทำไปด้วยเนาะ ก็หลักการง่ายคือพอพอยึดยึดตัวนี้เสร็จ เราก็เอารางน้ำมาวางกลึกก็แค่นั้นครับ ซึ่งระยะห่างระหว่างเนี่ย ผมดูในอินเทอร์เน็ตมาเขาบอกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เดี๋ยวผมก็จะใส่ หกสิบ แล้วกัน นะ โอเค นะครับ พอติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ติดได้แค่ ครึ่งเดียวก่อน เหลืองานอีกตั้งเยอะต่อไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สี่เมตร นะครับ รางหนึ่งมันจะยาว สี่เมตรนะครับ ซึ่งของผมใส่ตะขออยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สี่เมตรผมใช้ ห้า ห้า ตะขอนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็ ต่อน้ำทิ้งลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะให้มันไหลลง พื้น ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะต่อสายยางไปลงบ่อน้ำทิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไป ทำงานต่อครับ
ไปโดนอะไรวะ โดนเล็บเขา
นะครับ ทดสอบ การไหลของน้ำนะครับ ทดสอบการไหลของน้ำนะครับ เอาสายยางขึ้นไปข้างบนนะครับ มันก็ไหลมาอยู่นะครับ ถือว่า สำเร็จนะครับ